ครับ เข้าสู่วันที่ 10 แล้วนะครับ สำหรับการ ล็อกดาวน์บ้านราชนะครับเดี๋ยวเรามาที่เฮือนอย่างกินนะครับว่า ตอนนี้นะครับ เรา ยังมี วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับตอนนี้นะครับมาเจอก่อนนี้เลยครับ พริกครับ พริกจากสวนริมมูลนะครับยังอยู่เยอะมากนะครับ แล้วก็จากนั้นนี่ครับ มะเขือเทศครับแล้วก็ยังมีแตงไทยนะครับ ที่ปิดไว้นี่ก็คือผักสลัดนะครับเห็นไหมครับต้องคลุมผ้าไว้นะครับ อันนี้ก็เป็น ใบ ตังโอนะครับ นี่ครับหนึ่งเข่งเลยทีเดียวแล้วก็มีนี่ครับ แตงกวานะครับ จำนวนเยอะเลยทีเดียวนะครับนี่ โอ้ ก็ดอกอะไรผมจับไม่ได้นะดอกอันนี้ก็มีดอกแคนิดๆนะครับ อันนี้นะครับที่เห็นกองอยู่ตรงนี้นะครับเตรียมไว้ที่จะนำ ไป แจกจ่ายด้านนอกนะครับเพราะเรามี คนในชุมชนเราที่ยัง อยู่ด้านนอกก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็น สายบัวนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 10:15 น.นะครับ นี่ครับ
ใช้เราซื้อเราใช้บีทเอ็กเซล กับไลปอนเอส
กระเทียมเราก็ยังมีอยู่เยอะนะครับ
ถามเราไม่รู้เราใช้บีทเอ็กเซลมาตลอดน้ำยาล้างจานเรามาใช้ไลปอนเอส
ก็ดูครับอันนี้ที่เก็บไว้ นะครับ เดี๋ยวดูครับตรงนี้มีอะไรครับ นี่ครับ ฟักเราเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มี ฟักทองครับ นี่ครับ ถ้าตอนเช้านะครับเก็บมาใหม่ๆ จะมีเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าตอนนี้คือ บางส่วนก็ถูกนำไปประกอบอาหารเป็นอาหารเช้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ10 วันแล้วครับบ้านราช ล็อกดาวน์นะครับ